สบายดีเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งผู้บ่าวบ่อแก้วเฮ็ดป่นปลาดุกใส่มะเขือ นี่ ต้มมะเขือกับปลาดุกใส่กันเลย เพิ่นตำหมากพริก แล้วก็เอาหัวฉิงไคใส่ ใบขี้หูดใส่ แล้วใส่แป้งนัวเนาะ ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่ในหม้อแล้วก็ต้มน้ำให้มันร้อนให้มันเดือด เอาปลาลง เอาปลาลงแล้วก็เอามะเขือลงพร้อมพร้อมกันเลย มะเขือก็รู้สึกว่ามันสุกแล้ว มะเขือสุกแล้วเพิ่นก็เกียมที่ว่าตัก ตักมะเขือ ตักมะเขือใส่ครกแล้วกำลังกำลังตักมะเขือใส่ครกอยู่ เป็นสูตร สูตรบ่อแก้วพี่น้อง ทางบ่าวตุ้ยก็บ่เคย บ่เคยเห็นดอก บ่เคยได้กินแบบสูตรคนไทเหนือจักเทื่อนะ ก็สิมาลองชิมฝีมือเพิ่น เพิ่นว่าสุดยอดเลยว่าซั้น ว่าอร่อยหลาย แซ่บหลาย ภาษา ภาษาเราว่าแซ่บหลาย อืม อันนี้ปลา ปลาดุกเนาะ ปลาดุกนา ปลาดุกสุกแล้วตอนนี้ เพิ่นก็ตัก ตักต่อนปลาดุกออกมาแล้ว เพื่อสิไจ้เอาซี้น ไจ้เอาซี้นปลาดุก ตำใส่กับมะเขืออยู่ในครกหั้นเนาะ นี่เพิ่นปะให้มันเย็นก่อนเพิ่นก็ตำมะเขือท่าแล้ว ตำมะเขือท่าเพื่อให้ปลามันเย็น สิไจ้ซี้นใส่ว่าซั้นซะ เอ้อ อันนี้ตำมะเขือ เพราะว่ามะเขือสุกแล้วเอาใส่ครกไว้ท่า นี่ หลังจากตำมะเขือเรียบร้อยแล้วเนาะ ไจ้ปลาใส่แล้วบัดนี้ ไจ้ปลาดุกที่ว่าเราตักออกจากหม้อ ปลาดุกต้มสุกแล้ว นี่มาไจ้เอาแต่ซี้น ไจ้เอาแต่ซี้นมัน ก้างกับกระดูกมันก็ถิ้มเนาะ เพราะว่ามันย้านมันคาคอ ไจ้เอาแต่ซี้นมันจั่งกินง่าย มันจั่งบ่ได้ ตอนเรากินเราจั่งบ่ได้ไจ้อีกเทื่อหนึ่ง มีแต่คำข้าวใหญ่คุ้ยโลดนะ เอาแบบนัวนัวแซ่บแซ่บโลด อืม นี่กำลังไจ้ซี้นปลาอยู่ ผู้บ่าวบ่อแก้วเดะนั่น ทางบ่าวตุ้ยนี่ก็มาแต่พู้นแหละ ใต้สุดพู้นแหละ บ้านเกิดก็อยู่พู้น เมืองโขงพู้น แขวงจำปาสัก แต่ว่ามาเรียนมาสร้างครอบครัวอยู่ปากเซเนาะ แต่ว่าอยู่ อยู่ใต้ ใต้สุดพู้นแหละ อยู่บ้านหั้นก็ติดชายแดนเขมร แต่ว่ามาอยู่ภาค อยู่ปากเซ มาเอาเมียอยู่พู้น หลังจากสร้างครอบครัวแล้วก็เพิ่นก็ย้ายเวียกมาอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ และบ่าวบ่อแก้วนี่ก็มาเฮ็ดเวียกนำกันอยู่นครหลวงเนาะ มาเจอกันอยู่นำกัน บ่าวเหนือ บ่าวเหนือกับบ่าวใต้มาอยู่นำกัน เฮ็ดกินสู่กันกินว่าซั้น ให้ลองฝีมือเพิ่น ว่าสิลองโชว์ฝีมือมื้อนี้ อ่า หลังจากไจ้ปลาเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ตำใส่มะเขือเนาะ ให้มันเข้ากัน มันเข้ากันระหว่างมะเขือกับปลา ให้ความนัวความละเอียด ให้มันเข้ากันแล้วมันจึงนัวเด้อเพิ่นว่า มันแซ่บเพิ่นว่า จักสิแซ่บส่ำใดเนาะ เราก็บ่ทันรู้ ก็ลองชิมนำกันมื้อนี้แหละ ว่าสิได้เลียศอกพู้นนะเพิ่นว่า ความแซ่บ อ่า ปล่อยเพิ่นจัดการ เราก็เป็นผู้เบิ่งซะ เบิ่งสิแซ่บส่ำใด สูตรบ่อแก้วว่าซั้น เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกันเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดต่อ ป่นปลาดุกใส่มะเขือ อืม หลังจากเพิ่นตำมะเขือกับปลาเข้ากันแล้วเนาะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วเพิ่น เข้ากันเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิ ตามเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาตักใส่หม้อเลยพี่น้อง ตักใส่หม้อเพื่อผสมน้ำ น้ำ น้ำนัวอยู่ในหั้นอีกเทื่อหนึ่ง อ่า นี่ตักเอาหัวสิงไคออกก่อน ย้านมัน ย้านมันสับสนกันระหว่างตอนปลากับหัวสิงไค มันสิคุ้ยบ่คักว่าซั้น นั่นแหละ ตักเอาออก หลังจากตักเอาออกเรียบร้อยแล้วเนาะ ตักเอาหัวสิงไคเอาใบขี้หูดออกเรียบร้อย ปะแต่หัวผักบั่วไว้ เพิ่นก็สิได้ตักเอาซี้นปลา เอาซี้นปลากับมะเขือที่ว่าได้ตำใส่กันอยู่ในครกเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็สิเอาใส่น้ำในหม้ออีก ใส่น้ำซุปในหม้ออีก เพื่อคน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 ให้มันเข้ากันผสมผสานกัน แหน่ ค้างให้มันให้มันฟดอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นว่า ให้มันเข้ากัน คนเคี่ยวนะ เคี่ยวให้มันแซ่บมันนัวนะ ระหว่างซี้นปลากับมะเขือ แล้วบัดนี้เพิ่นสิหาเครื่องปรุงลงนำหลังหั้นนะ นี่ฟดแล้วเดะ นี่ใส่ปลาแดกแล้วพี่น้อง ปลาแดกก็ ปลาแดกสำเร็จรูปซื้อมาพี่น้อง เพิ่นว่าซื้อปลาแดกเพิ่นก็ว่าโอ๊ยปลาแดกข้อยแซ่บหลายพี่น้องเพิ่นว่า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า ถ้าใส่เบิดหั้นกินบ่ได้มันเค็มเพิ่นว่า <laughs> ใส่ไปซั้นแหล้ว เออ เพิ่นว่ามันแซ่บเดะซั้น <laughs> แหม ซีมเบิ่งเป็นจั่งใด โอ้ ยังบ่พอปลาแดกเพิ่นว่า เอาใส่อีก แต่สิใส่เบิดใดมันสิกินบ่ได้ มันเค็มเพิ่นว่าแม่ค้าก็บอกอยู่ นะ นี่ฟดอะ ฟดแล้วฟดแล้ว หลังจากต้มฟดแล้วเนาะ สิได้ซอยหัวผักบั่วใส่แล้วบัดนี้ เพื่อให้มันหอมป่นปลา เพื่อให้มันหอมมันแซ่บ ซีมอีกเบิ่งพี่น้องแซ่บอยู่บ่ มีหยังต้องเติมอีกบ่ เอาน้ำปลาใส่บ่ จั่งใด น้ำปลาใส่จักหน่อยเบิ่ง เพื่อความหอมมันเข้มข้น นี่น้ำปลาใส่พี่น้อง น้ำปลาใส่จักหน่อย หลังจากได้แล้วก็มอดไฟเนาะ ห้วย ห้วยหม้อ มอดหม้อไว้ เตรียมถ้วยมาตักพี่น้อง ตอนนั้นก็หิว คือสิแซ่บคือเพิ่นว่าอีหลีดอกนะ นี่ตักได้ถ้วยบักใหญ่เลยพี่น้อง กินสามคนเท่านั้น มีแต่ผู้บ่าวนำกันกินนำกัน ชายโสดอยู่นำกันแหม นี่ ถ่ายสดอยู่นำกัน เฮ็ดกินนำกัน ผู้หนึ่งนึ่งข้าว ผู้หนึ่งลวกผัก ผู้หนึ่งเฮ็ดป่นปลาเนาะพี่น้องเนาะ ความสามัคคีเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จเพิ่นว่า <laughs> นี่ของกินมื้อนี้ของแกล้มกับป่นปลาก็สิมีอยู่ อันนี้ต้มผักกาด ใส่ข้าวใส่เกลือใส่แป้งนัวเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้อง อันนี้ป่นปลา อันนี้ผักหอม หอมป้อม หอมบั่ว หอมจีน และมะเขือ หมากมะฮะก็มีมื้อนี้พี่น้อง สุดยอด หมากมะฮะนี่แซ่บหลาย นี่คำทำอิด โอ้ยหิวข้าวแรงเอ้ยพี่น้องเอ้ย มาฟาดเบิ่งกันนะ อื้อ หมากมะฮะบาดนี้ กัดยังปวดอะ อื้อหือ อะ เบิ่งติดตามไปนำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งเพิ่นกินข้าว เป็นตาแซ่บแท้วะ ซดน้ำผักกาดอีกแล้ว น้ำผักปลอดสารพิษพี่น้อง เกษตรอินทรีย์ ผักปลอดสารพิษ ที่บ่ใช้สารเคมี ใช้แต่ปุ๋ย ปุ๋ย ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพื้นบ้านก็เช่นตัวอย่างว่า ขี้ไก่ ขี้งัว ขี้ควายไปจั่งซั้นนะ ปุ๋ยพื้นบ้าน บ่ใช้ปุ๋ยเคมี อื้อ มีหมากมะฮะนำ นี่ซดน้ำอีกแล้ว ซดน้ำรองคอ กัดมะเขือ นี่มะเขือ โอ้ มีบ้งอีกโตหนึ่ง โตน้อยน้อยอยู่ในนั้น แกะมันถิ้มเบิ่งก่อนนะ ปลอดสารพิษแรง บ้งจนกินมะเขือแหม บ่มียา โอ๊ย อยากบักพริกเว้ย มีบักพริกบ่พี่น้องเอ้ย ปะไว้ไส ย่างไปเอาบักพริกอีก บ่าวตุ้ยก็ขาดบักพริกบ่ได้ กินข้าวกับป่นกับก้อยกับลาบกับส้มปลานี่มักแท้แท้บักพริกนี่ขาดบ่ได้พี่น้อง ของแซ่บ ซดน้ำรองคอ ต้มผักกาดใส่ข้าวใส่เกลือ โอ้ย นัวปานหยังพี่น้อง ซดร้อนร้อนมีแรงคือหยัง ผู้บ่าวบ้านบ้าน คนบ้านนอกพี่น้องเอ้ย กินอาหารก็กินแบบบ้านบ้าน แบบบ้านนอก กินป่นปลากับลวกผักไปจั่งซั้น มะเขือ บักมะฮะ บักพริก อ่า ถ้าไปกินแบบนี้ถือว่าสุดยอดอะ มักหลาย อืม แล้วก็เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่อง Daily Life Channel กับบ่าวตุ้ยเวินปะกวงเนาะ อืม ตอนนี้บ่าวตุ้ยก็อาศัยอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ ที่ว่าได้มาเฮ็ดเวียกอยู่นครหลวงเนาะกับบ่าวบ่อแก้วครับ มาเฮ็ดเวียกนำกัน ผู้บ่าวไทเหนือกับไทใต้มาเจอกัน อยู่นำกัน กินนำกัน มื้อนี้ให้บ่าวไทเหนือโชว์ฝีมือว่าเฮ็ดป่นแซ่บบ่ อืม เพิ่นก็ได้ลองโชว์ฝีมือก็ โอ้ ป่นมื้อ ป่นปลาดุกมื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดเนาะ แซ่บอีหลี มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแซ่บแซ่บนำกันนะ อืม ซดป่น ซดน้ำผักกาด นี่ จับผักกาด อืม กุ้ยป่นจักบาทเบิ่งก่อนนะ ນີ້ ຈັ່ງໃດກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ແລະ ກົດກະດິ່ງຕິງໆ ເພື່ອຈະບໍ່ພາດຄລິບຂອງບ່າວตุ้ย ເວິນປະກວງເນາະ. ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກໆຄົນເດີ້ ກັບບ່າວตุ้ย ເວິນປະກວງ ຄົນບ້ານນອກຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ຄົນບ້ານນອກເຖິງທີ່ວ່າມາຢູ່ໃນເມືອງກະຍັງທຳຕົວເໝືອນບ້ານນອກຄືເກົ່າ ຄົນເກົ່າຄົນເດີມບໍ່ປ່ຽນແປງເນາະ. ການໃຊ້ຊີວິດກະແບບບ້ານໆ ເຖິງກາຍຍັງຊິຢູ່ໃນເມືອງຢູ່ ແຕ່ວ່າຈິດໃຈກໍຍັງຢູ່ບ້ານນອກ ຢາກໄປໃສ່ມອງຫາປາ ຍິງນົກຄືເກົ່າ ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ໄຖນາ ຫວ່ານກ້າ ດຳນາ ກ່ຽວເຂົ້າ ຍັງຄິດຮອດຊີວິດບ້ານໆຄືເກົ່າ. ມາຢູ່ໃນເມືອງກະຈິດໃຈກໍຍັງຢູ່ບ້ານນອກ. ເອີ ນີ້ອ້າຍເພິ່ນມາເນາະ ຊວນເພິ່ນກິນເຂົ້າ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ເຂົ້າເບິດແລ້ວຍັງມາຊວນຢູ່ ເພິ່ນວ່າ. ບ້ານອ້າຍຮອຍຕີນຊ້າງບັກໃຫຍ່ ລາວວ່າ. ຢູ່ໃສ ກໍເລີຍຖາມວ່າ ນີ້ແຫຼ້ວ ຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ. ຢູ່ໃສ ວ່າຊັ້ນ. ອັນນີ້ຮອຍຕີນຊ້າງ <laughs> ข้าวเหนียวเบิดพี่น้อง มากินข้าวจ้าวต่อ ข้าวเหนียวสิบพันกินสองคนบ่อิ่มซ้ำ เพิ่นก็กินเก่งแหน่แหม คนมีแต่คนอ้วนอ้วนจ่อยแต่ผู้ ผู้เสื้อเหลืองหั้นแหละ บ่าวบ่อแก้วน่ะจ่อย สองคน บ่าวตุ้ยกับผู้ทางหน้าก็ตุ้ย <laughs> เอื้อยมาขอกินหมากมะฮะเพิ่นว่าแต่ลวกแล้ว แท้บ่ได้ลวก ขมหลายส่งคืนเพิ่นว่า <laughs> เอ้า ไปตักอีกเทื่อที่สองพี่น้อง ป่นปลาดุกแซ่บหลายมื้อนี้ บ่าวบ่แก้วไปตักอีกแล้ว กินเบิดไปสองถ้วยแล้วยังบ่อิ่มแหม จัดถ้วยที่สามว่าซั้น ความแซ่บความนัว โอ้ย สุดยอด ป่นปลาดุกสูตรบ่อแก้ว สูตรไทเหนือว่าซั้น อืม แซ่บ แซ่บนัว งาดบักพริกอีกบาดหนึ่ง หา จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวตุ้ยวันประกวงแหน่เด้อ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อต่อไปเนาะ เอ่อ มาวันนี้ก็ใกล้สิเบิดเวลาแล้วก็ขอขอบใจเนาะที่มาให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวตุ้ยวันประกวงเนาะ ขอขอบใจ